มาดูที่ขามันอยู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับวันนี้พวกเราจะมา
อะไรเด้อ
เดินเที่ยวชมหอดูดาวกันครับ
ว่าจะกิน
เด้อค่ะ
มาหาหนู
โกโกวาทำไมไม่กล้าคะ
ไม่รู้กลัว
อืม
ไม่เอาหนูไม่ชอบ
ไปกับพ่อไงพ่อพาไป มาเร็วพ่อพาโกโกวาสไลเดอร์
ลงเร็วมาก ได้ไหมคะ
หมวก
เออ
เร็วมากเลย
เอาอีก
นี่เอาอีก เอาได้ไหม
ทำไมหนูไม่ล้มเลย
โอเก่ง เอามานี่ก่อนมานี่ก่อนดอกไม้เอาให้คุณแม่
ขอบคุณค่ะ
นั่งตรงนี้เอาขึ้นมาเอาตูดประดาษไว้จับประดาษนี่จับข้างข้างนี่เอาจับไว้
ไอ
มีลูกเป็ด
สนุกไหมคะ
ลูกเป็ด
เป็ดกราบๆเลย ฮะ
จับให้มันตาย
มีเป็ดกี่ตัวนับตัวสิ
1 2
สองตัว
จ้า
อันนั้นเป็นเป็ดไข่นั่นนะ
ฮะ
เป็ดไข่
เป็ดไข่
ใช่มันออกไข่
มันไข่อยู่นู่น
ใช่ค่ะ อ้าวคุณแม่เป็นไร
เลือดไหลไหม
ไม่ไหลหรอก
หนูก็เหมือนกัน
ตัวละ เนี่ยดูก่อน ดูไม่ดูกระดาษ หนูจะลงคนเดียวใช่ไหมคะ เอานั่งลงนั่งลงนั่งลง
นั่งลงจับกระดาษ
จับกระดาษได้เลย
มือจับกระดาษสิคะ
จับกระดาษเร็ว โอ้ย
เอาไหม
สนุกไหมคะ
เดินดีๆนะ <laughs> ทำท่า
เวียนหัว
ไม่เอา
เวียนหัวไหมคะ มาแล้วๆลงดีๆลงไปสนุกไหมคะ สนุกด้วยแต่เวียนหัวด้วยแต่หนูก็อ้วกด้วย
ทำไมหนูเวียนหัวเมื่อกี้
เอานะ เอานะคะ
จับ
เอาขายกขาขึ้นสูงยกขาขึ้นสูง
<laughs>
สนุกไหมคะ
สนุกไหม
ฮะ
เบื่อนมือหมด
ไม่เป็นไรล้างได้
เอาอยู่ตรงนั้นก็มี
เหรอคะ
จับกระดาษไว้ จับกระดาษไม่ใช่จับพ่อ
มันจะเล่นเหรอคะ
ข้างบน
นี่โอ้หนูเซทำไมหนูเซ ทำไมหนูเซ
โดน
ลุกไว
ฮะ ทำไมหนูเซคะ อ้าวนอน
จับกระดาษด้วยจับกระดาษ
เดี๋ยว
มือจับกระดาษไว้
ยกขาขึ้นได้ไหมจับกระดาษจับกระดาษด้วยจับกระดาษด้วยโอเคจับไปด้วยค่ะจับไปด้วยนะ1 2 3
สุดยอด กางเกงพ่อนายโยก็มันลื่นลงมาเลยโอเคไหม
อยากเอาอีก
มานี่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 ขึ้นนี่ขึ้นนี่เร็วกว่า หนูจะเอาอีกเหรอคะ ทำไมไม่สนุกเหรอ
จับกระดาษไว้
อ่ะจับกระดาษไว้ โอเค
นั่ง ลงมาจับกระดาษระวังหัว
โอเคยกขาขึ้นด้วยโอเคนั่นแหละ1 2 3
โอเคไหมคะโกโกวา
ตายแล้ว
ได้เลยเดี๋ยวหนูเปื้อนเลยไป
สนุกไหมคะ
พ่อจะถอดรองเท้าไว้นั่น
นั่นแหละนั่นแหละปล่อยลงมา
ห่อตัวไว้โอเค ห่อตัวแน่นๆนะจับแน่นๆนะ
หนึ่งสองสาม
ไม่เอาไม่ขึ้นมาไม่ขึ้นมา
ทางนี้ เดินดีๆ ไปค่ะ
พ่อไหลลงมาสิ
อะไรลูกแม่ ทำไมรู้สนุก เอานั่งดีๆนั่งดีๆ เอาจับขึ้นห่อขาตัว
ยกขาขึ้นไหม
ห่อตัวดีๆ เป็นไรคะลูก เป็นไรเข้าตา
ไป อย่าไปขยี้อย่าขยี้
อะไรเข้าตาคะเหนือเข้าตาใช่ไหม
ไหนแม่ดูให้
เช็ดหน่อยเช็ดหน่อยเร็ว
อย่าไปขยี้เสีย
โอ้ยฝุ่นค่ะ
ฝุ่นเข้าเฉยๆ ฝุ่นเข้านิดหน่อยเนี่ยแม่เช็ดให้
ไปดาวดู ช่วยด้วย จะสูงกว่าแล้ว
ฮะ หนูจะสูงกว่าแล้วเหรอ
แม่
ว้าว <laughs> มาเลยป้า เย็นสบาย บนสโตนเห็นจำลอง
สไลเดอร์เลย
<laughs> สไลด์ไม่ได้แล้วตกลงทางด้านข้างเลย โอ๊ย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 วิ่ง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  <laughs>
หนูอยากไป เอาอาหารให้ปลา
ใช่อาหารปลาดุกไง ปลาดุกเยอะแยะเลย ตอนนี้พวกเราจะมาให้อาหารปลากันนะครับ น้องไอเต็มจะให้อาหารปลาด้วยนะครับที่ทุ่งสะเดานะครับ เอาแบบไหนดีเอ่ย
เอาแบบถังนี่แบบถัง
เอาแบบไหนดี
ถังสีชมพูเท่าไหร่คะ
20 บาทครับ
เอาถังนี้ดีกว่า
โอเค เอาอันเดียวใช่ไหม
อันเดียว
มาเร็ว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 
นั่งตรงนี้
มาข้างล่างข้างล่าง โอเค
วางลงเอาตะกร้าวางลงหนูหยิบเลย
ไหนปลาตะเพียนตรงไหน
อุ้ยปลาสีขาวนี่
อู้
ว้าว
อู้ อู้
เอือ
ทำไมต้องเอื้อด้วย
จะมาโดน
ไปไกลๆก็ได้ ปลาตะเพียนเยอะทางนี้ เออ ปลาตกใจแล้ว
ปลาทำไมตกใจ
ปลาตกใจแล้ว
ปลามันหิวโอ๊ยโอ๊ยปลา
ฮะ ปลามันตกใจแล้ว
เอื้อ
ปลาดุกสีขาว
มาดูสีขามันอยู่
ปลาดุกเผือกเหรอ
อ๋อเท้าเขียวไปหนูโยนลงจะโยนเยอะ
ไอติมปลาคาร์ฟดู ปลาคาร์ฟสีขาวนี่ มาแล้วนี่
เอามันไม่กินน่ะ
มันกินไม่ได้ มันดูดเข้าไปในปากเลยนะ
เอือ
มันดูดเลยนะ
มันหิวมันหิว มันกินอร่อยจัง
ใช่
ไปแย่งอาหารปลากินนะ
ฮะ
อาหารปลากินนะ
ห้ามกินอาหารปลาเหรอ
ใช่
มันหิวอ่ะ
ใช่ เหรอคะลูก
ว่าอะไรหน่อยวางอยู่นั่น
อยู่ไหน
นู่น โอ๊ย
<laughs>
มันโดนปลาคาร์ฟอ่ะ
ใช่เหรอ
ไม่ได้แย่งกัน ต้องหักแหละ อะไรแม่
มันดูดด้วยจุดๆด้วย
พ่อหนูจะทำหนูจะหักให้มันแบ่ง
ว้าว หายหมดเลย
หาย
ใช่ โอเคพวกเราลาไปก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ไอติมบ๊ายบายครับ บ๊ายบายค่ะ
ไปค่ะ
บ๊ายบายกันเร็ว
โอเคใช่